มาแล้วครับพี่น้อง FC ช่องอิสานบ้านดงบัง มื้อนี้ก็อยู่ในสวนบักพริก บักพริกกำลังสุกแดง เพิ่นกำลังเก็บ ก็เลยมาติดตามว่าเพิ่นเก็บบักพริกมันได้หลายปานใด พอสิได้เห็นเงินแสนคือเพิ่นว่าบ่ พาพี่น้องมาชม สวนบักพริกสวนนี้ก็ รู้สึกว่าหลายแปลงอยู่ ไปเบิ่งวิธีการเก็บว่าเพิ่นสิเก็บจั่งใดพี่น้อง
ก็สิว่าเออยายนะเจ๊ขี้ให้แท้ยังลงมันมึง
อันนี้บักพริก แปลงเพิ่นยังบ่ทันได้เก็บเลยพี่น้อง แดงจึ้งครึ่งอยู่เนี่ย แม่นเบิดนี่ หลายแปลงอยู่ประมาณ10กว่าแปลง แปลงก็ยาวเป็น หลายเมตรอยู่นี่ กระดก กำลังเก็บเพิ่นก็ทยอยเก็บไปหน่วยที่มันสุกก็เก็บไป อันนี้คือบักพริกเพิ่นได้ผ่านการผสมพันธุ์มาแล้ว อันส้มใดที่หน่วย พ้นออกไปจากนี่คือหน่วยที่กำลังน้อยๆจังซี่นี่เพิ่นบ่เอาเด้อพี่น้องเนี่ยหน่วยจังซี่ คือเอาหน่วยชุดที่ เนี่ยเป็นสีแดงอยู่เนี่ยชุดล่างนี่ โอ้ดก ดกอยู่ เห็นเงินอยู่เพิ่นก็เก็บไปอีกส่วนหนึงแล้ว เก็บมาได้ประมาณอยู่ บ่ทันได้หัวเครื่องเถอะพี่น้อง ได้อยู่ หกแปลง หกแปลงเหลืออยู่นี่ก็10แปลง บ่ทันเก็บบ่ทันได้พอครึ่งเทื่อมัน <coughs> เนี่ยเพิ่นกำลังเก็บอยู่เนี่ยเก็บก็เลือกเอาหน่วยที่มัน สุกๆอันนั้นไปพี่น้องแก่ๆจัดๆแดงๆว่าซั่นเถาะ เก็บไป เพิ่นยังอายว่าซั่น <laughs> ย่านทายเอาเพิ่นบ่ทายเอาดอกบ่ทายเอาบ่ทายเอาคนทายเอาแต่ผลผลิตนะครับ <laughs> อยากอายกล้อง <laughs>
แต่งหน้าสวยๆจึงค่อยใช่ไหมเนาะ
เออฮะ อ๋อแดงอยู่ อันนี้นี่กำลังเก็บพี่น้องนี่ก็ ตอนนี้5 โมงละ5 โมงแลงมันเถอะ ส่วนที่เพิ่นเก็บไปแล้ว ห้าหกแปลงนี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าได้หลายขนาดใด นี่ก็คือบักพริกที่เพิ่นเพิ่งเก็บมาบางนึงนี่พี่น้อง อายุนี่ก็เก้าลัง ลังนี่ล่ะ เก้าลังนี่ โอ้ สีแดงสดงาม บ่แม่นว่าขายหน่วยมันซื่อเด้พี่น้อง คือหมายความว่าเพิ่นจะรีดเอาเม็ดมันอีกเทื่อนึง รีดเอาเม็ดเนี่ย เข้าเครื่องรีด เข้าเครื่องสีมันต่อไป สีเอาเมล็ดมัน เดี๋ยวมาเอาแต่เมล็ดมัน เพิ่นก็บักเขือเทศอยู่สวนนี่ นี่อีกสวนหนึ่งสวนมะเขือเทศเพิ่นก็กำลังเก็บผลผลิตคือกัน ก็มารีดเอาเม็ดนี่พี่น้องเป็นส่วนหนึ่งแล้ว รีดเอาเม็ดคือกัน เขือเทศก็เอาเมล็ดวันต่อไป นี่เพิ่นก็รีด น่าจะรีดไปได้ 2 มื้อแล้วล่ะนี่ แต่ว่าก็ยังอีกหลายอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันยังหลายบ่ แดงจึ่งขึ่งอยู่นี่ เขือเทศก็เอาเมล็ดวันต่อไป นี่เพิ่นก็รีด น่าจะรีดไปได้ 2 มื้อแล้วล่ะนี่ แต่ว่าก็ยังอีกหลายอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันยังหลายบ่ แดงจึ่งขึ่งอยู่นี่ บักพริกก็เพิ่งเก็บ เพิ่งเก็บมื้อนี้เป็นมื้อแรกว่าซั่น ก็สิได้เก็บต่อไป โอ้ สิได้หลายอยู่พี่น้อง บักพริกเพิ่นสิได้หลายอยู่ ส่งเหลือหลาย นี่ก็เพิ่งเก็บมาได้หกแปลงเอง เหลืออีกเป็น 10 แปลง สิได้หลายอยู่ สมควรอยู่นี่ งามงามงามอยู่พริก รีดเอาเมล็ดเพื่อคัดสายพันธุ์ว่าต่อไปพี่น้อง คัดสายพันธุ์พริก มะเขือเทศก็คือกัน คัดสายพันธุ์ เดี๋ยวเบิ่งบักพริกแล้ว เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งมะเขือเทศ กำลังเริ่มเก็บนี่ รีดมาได้ 2 มื้อแล้วก็สิเหลือหลายปานใดนะพี่น้อง เฮาไปเบิ่ง นี่บักเขือเทศ ก็ที่เก็บเรื่อยๆ แล้วก็รีดเม็ดไปเรื่อย ก็ยังหลายอยู่พี่น้องเนี่ย ยังหลายอยู่ แต่ว่าใบหนา ยังหลายอยู่ ก็ทยอยเก็บไปเรื่อยนะ มะเขือเทศคือก็ทยอยเก็บไป พริกก็ทยอยเก็บไป หน่วยใดแก่จัดๆ มะเขือเทศก็ต้องให้แก่จัดๆ สุกๆ ว่าซั่นต่อไป สุกๆ ก็ค่อยเก็บ นี่ก็ยังหลายอยู่ ก็สิทยอยเก็บไปเรื่อยๆ น่าสิได้ผลผลิตหลายเติบอยู่ เพิ่นว่า พุ้นน่ะพี่น้อง ตอนนี้แดงจึ่งขึ่งอยู่พุ้นน่ะ เก็บบ่ทันได้พอเคิ่งเทื่อวันต่อไป ยังอีกหลายอยู่นี่ เขียวๆนี่หน่วยมัน ลี่อยู่นำใบนี่ก็อากลากอยู่นี่พี่น้อง หลายอยู่ โอ้มะเขือเทศก็หลายนี่ สวนใหญ่อยู่ สองฝั่งนี่แม่นเบิดพี่น้องนี่ ฝั่งนี้ประมาณ หนึ่งแปลง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 แปลง ฝั่งทางตรงข้ามกันนี่ก็ อีกห้าแปลง 20 กว่าแปลงอะพี่น้อง น่าจะได้ผลผลิตพอสมควรอยู่ว่าซั่นว่าเพิ่นว่า เนี่ย กำลังทยอยเก็บไปเรื่อยๆ อันนี้ก็รีดเอาเมล็ดคือกัน รีดเอาเมล็ดมัน ขายเมล็ดว่าซั่นต่อไป บ่ได้ขายหน่วยมันเด้อพี่น้องอันนี้ ขายเมล็ด ขายเมล็ด รีดเอาเมล็ด โอ้ย แดงจึ่งขึ่งอยู่ แม่นเบิดเนี่ย มะเขือเทศชุดนี้บ่ได้กางมุ้งพี่น้อง บ่ได้กางมุ้ง ดก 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 ดกอยู่ ทยอยเก็บไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าสิเบิดพู้นแหล้วพี่น้อง รีดไปเรื่อยๆ สีเอาเมล็ดไปเรื่อยๆ ว่าบ่ได้ขายหน่วยมันเด้อพี่น้องอันนี้ ขายเมล็ด ขายเมล็ด รีดเอาเมล็ด โอ้ย แดงจึ่งขึ่งอยู่ แม่นเบิดเนี่ย มะเขือเทศชุดนี้บ่ได้กางมุ้งพี่น้อง บ่ได้กางมุ้ง ดก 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 ดกอยู่ ทยอยเก็บไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าสิเบิดพู้นแหล้วพี่น้อง รีดไปเรื่อยๆ สีเอาเมล็ดไปเรื่อยๆ ว่าทั่วไป จนกว่าว่าจะเบิดพู้นละ ว่าน่ะ มีแต่หน่วยเอเล่อยู่ แดงจึ่งขึ่งอยู่เนี่ย โอ้ ดก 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 พี่น้อง ดก ดกอยู่ หลาย ผุ่นยังหลาย ยังหลาย ยังหลาย อาจจะได้หลายโลพอสมควรอยู่นี่ เม็ดดีเพิ่นว่า ถ้าเม็ดดีก็ได้ดีแล้วพี่น้อง พูดถึงว่าเม็ดดีได้ดี คืออันนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดเกษตรแนวนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแบบใด แนวปลูกพืชอายุสั้นนี่ 2 เดือน 3 เดือนก็เห็นเงินแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง หมายความว่ามันก็เป็นแรงจูงใจ ให้เกษตรกรบ้านเฮาหันมาเฮ็ดสวนแบบนี้ พุ้นก็เป็นสวนบักพริกกางมุ้ง แต่ว่าพริกกางมุ้งเด้อพี่น้อง กางมุ้งไป พริกก็เหลือหลายอยู่ เพิ่งเริ่มเก็บผลผลิตพริกก็ได้ อันนี้เป็นมะเขือเทศนี่สองฝั่งเลยนี่ แม่นเบิดนี่ 20 กว่าแปลง อันนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ